ดีพี่น้องผู้สุผู้ทุกคนผู้ส่งสุบอลพี่น้องจ้า ต้มปลานิลใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องจ้านี่ ต้มปลานิลน่ะพ่อใหญ่ ใส่ไข่มดแดงค่ะ
ลุกมาเล็กน้อยมันออกเลย มาจับผ้าสองถุงเดียว โอ้ยไปไม่ไหว
เอาละ
ไปบ่ไหว ก็เลย
เอาสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับ
เมื่อยแห้งพ่อใหญ่เมื่อยของพ่อใหญ่ นี่ออกไป
ก็เลย โอ้ยไปไม่ไหวไม่ไปดอก
ต้มปลานิลใหญ่ค่ะ
พี่ก็ไปดูห้องแอร์ยาก็ไม่ติด
จะยังไงรู้นี่นะกันยังวะ มันจะเย็นมันตัดเขาไปนั่งคุ้มเฮ็ดอยู่ พอจะเย็นตัดพอจะเย็นตัด ตึกตึกแบบเดียวกันเลย
ช่างไม่เก่งหรอกบุงเดียวถ้าเก่งที่ต่างนี้ ถ้าเก่งเจ้าของมาทำไว้ห้องตียังเป็นคือเก่า ไม่เย็นสักทีเลยหลายทีเลยนะ
เอาออกก่อน
สามทีเลยเนี่ย
เนื้อปลา ไข่มดแดงให้เอาอยู่ใต้นี่
ดูช่างดำเดิมก็ไม่ได้หรอก รู้เลย
จำเจียวไหมเจียว อาหารจานเดียวพี่น้องค่ะ อาหารถ้วยเดียวต้ม ปลานิลใหญ่ใส่ไข่มดแดง นี่ห้องนี้ก่อน ห้องสี่ ห้องสี่ห้องเจ็ด
ของพวกเราทำอย่างนี้
ห้องเมียนแล้ว
ของบางทีมันไหวนานๆมันก็เย็นอยู่
มันบ่เย็น
ไม่นี่หรอกเราบางทีมันร้อนจัดไง
มันจะเย็นผู้มาปั๊มตัดปึกก็ไปนั่งอย่างเดียว ห้องสี่คือกัน
ก็เลยคอยเข้าไปมันไม่เย็นก็เลยไปห้องเจ็ดเข้าไปเย็นแบบ
มันพูออกมาเย็นพูไปเลยพูดนึงแล้วมันก็ตัดปึ๊บเลยตั้งทางหลังเลยว่าตรงอันห้องสี่คือกัน เพราะมันเริ่มสตาร์ทเนี่ยมันเริ่มเย็นมากพูบมากบูบเดียวไหมล่ะ
ต้องกด
มันตัดตึบเลย
ต้องกดตัวนานๆกดไปกดมากดไปกดมา
กดลงแล้วดูลงเลย
ก็ไปทำมัน
เอาเฮ็ดไปแล้วมันหมด
เปลี่ยนช่างยังไม่ไหวแล้วครับ
มันสิอันนี้บ่ เป็นพ่อกันนะ แต่ว่าสั่งนั่นดีสั่งนี่ไม่ดีอยู่นี่ใครใคร ใส่กล่องดีไอ้พอ
เห็นอยู่กิน เขามาได้กันเลย โอ้ยอยากไปช่วยจนมันไปไม่ไหวคิดว่าไงเนาะ พับผ้าเหรอ
เขาบอกแล้วว่าหายใจอยู่ซื่อนอนหายใจอยู่ซื่อ
จับถุงผ้าแล้วโอ้ยคือจะไปไม่ไหวแล้วเว้ย
ก็บ่ไป น่าไปเด้อ
คอยอยู่ตัวเจ้าของอยู่ ถุงก็บอกว่างขึ้น
มาจากไหนตุง
แล้วก็เธอซื้อมาแล้ว
มาจากตาราง มาตาราง
ก็ซื้อมาพร้อมกันมาไว้ว่าบนผาพับไว้เด้อ
โอ้ก็หาอยู่
ผาพับฟางทับไว้ ผาที่พี่นวลนั่นนะ
กินมันก็สดแต่น้ำ เอาไปทานนอกทำไมมันกินมามันกินน้ำกันวะ เอาต้มปลาไปให้ตอนหนึ่ง ใจมันอยู่ได้หลายปีอยู่นะมันอยู่ได้ อยู่นี่รวยได้แล้วล่ะวะเป็นหน่อยว่าฟัง ว่าอะไรเงินทิปนี่ดิ
สายฝนไม่ให้อยากให้ฝนอย่างเยอะมา ไม่ถึงหน้ามัน
ยังว่าอยู่ คนอยู่ไหนยังถามอยู่
อืม
หน่อยถามอยู่
ไม่ถึงหน้ามันดอก
มันเขียนภาษาไทยผมเป็นผมได้แบบ
อืม
มันฝน
อืม เวลาก็ถามดูไผ่ดำมีอยู่จะมาไม่เดามัน
ใคร
อีฝน ถ้ามามันก็หาเงินทำพาสปอร์ต
ใครถาม
ทำ เจ้านะคำถามมันดู เพื่ออนาคตมันอยากมาพิจารณามัน อยู่ แต่มันจะดูไปดูภาษาเนี่ย
ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเด้อยู่นี่
ก็ช่างนี่นะไปดูภาษา
ให้เงินมันเกินแล้วมาหักหรือมาให้มันจักบาท
เพื่อน
เดี๋ยวเงินไป80 บาทจะหา มันมาถามเฮ้ย
ตัวอะไรที่ไม่อยากจะใครมา ใครลืมบุญคุณ
เอาเถอะเฮ็ดคลิปดิ ฟังมันเถอะ
เออ มดไข่มันแดงไว้เผื่อเช้าได้ไหม
นะก็เขาสู้ไว้
เออ ไว้ทำให้อร่อยดี
ใส่มันแข็งไว้
อืมเราไปส่งเขายังกินใหญ่กว่าหาก็ไข่มันแดงไม่มี
เดี๋ยวไปอุ่นของมันต่างหากเลย
อืม
มันที่บ่กิน
อืม
งานเนี่ยมันก็บ่กินเนี่ย กินไหม
อืม
เอาเถอะกินเถอะ
อืมกินรส อืม อืม
เหมือนไม้กว่า
ไข่มดแดง
ยังบ่ลบเลยพี่น้องเอ้ยดังแงงแงงอยู่นี่
ทั้งหลาย สีเหมือนกับ
ถ้ามันกินเบิดนะ
กินเหมือนกับเอาไปเถอะ
ปลาเก่าในหันมานะ
มันก็ไข่มดแดงนี่
อืม มันไม่ใช่หมูแดงเดียวเลยเนาะ
อืม ตั้งใจกินอยู่อยากมีแรงอยู่แต่เช้านี้
เอาสบเฮ็ดเวียก กินข้าวเอาแรงนอนอยู่ในห้องเลย อยู่นำเขาไปนั่นน่ะ ถามอยู่ เป็นไงยินว่า
ฮะ
พี่น้อยถามเป็นไงยินว่าไปหาหมออีกแล้วว่ะ ลมไป ขนาดพ่นยาว่ะร้องกระปุก หอบ แกทำดอก มันก็นอนเฉยๆแกก็ บอกยายเอ้ยฉันอยากทำงานว่ะ บอกแกเดินแกอยู่เฉยๆโอ้ฉันบอกกินว่ะ กินน่ะไม่ฟัง เฮ็ดบ่ได้เลยจ้ะวันนี้ว่ะ นอนอย่างเดียว โอ้ยเนาะแกก็ว่า ได้ตัว ประตูทำไมล่ะเอาหวัดดีพี่น้องก่อน อ๋อ
สวัสดีครับ
อิ่มเลยเนาะ
เดี๋ยวหายามากิน
เดี๋ยวว่าจะกินต่อก่อนพันได้อิ่มค่ะ
เดี๋ยวเขามาช่ำ
อืม เอาจนเต็มซะ
กินไม่ได้เลย กลางวันกินก๋วยเตี๋ยวก็หนัง
ไปถือมากินดอกก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่เนาะ มีข้าวเนาะ ข้าวหมูหรือเนื้อ หมูเนาะ
ก็อยากกินอะไร
มันมีข้าว
ไม่ใช่
บะหมี่
เออบะหมี่เนี่ย
บะหมี่เหลือง สีเหลืองใช่ไหม
ขาว
อ๋อ เกินหมี่ขาวไม่ใช่บะหมี่
มีขาวก็อยู่แล้วมันสีขาว
เขาเป็นหมี่ขาว บะหมี่น่ะมันสีเหลือง แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งจ้า ต้มปลานิลใส่อัน ผักกะแยงใส่ไข่มดแดงค่ะ